สวัสดีฮะ ผมชื่อริว ทำไมมันต้องทำเสียงนี้เลยวะ อืม มาจากช่องไว้ชิคเก้นหรือว่าริวซิริศัก ถ้าใครคิดว่ากูเป็นพี่ มึงฟังหน่อยนะ ถ้ามึงอายุมากกว่าเก้าขวบ มึงเป็นพี่กู ในวันนี้ผมจะมาหาแมปเล่น ที่มันน่าสนใจ และ ขออนุญาตให้ทุกคน เปิดเสียง ให้มันได้ยินเสียงผมหน่อย เพราะเสียงผมมัน มาก ไม่ใช่ เสียงกูมันค่อยมาก เล่นแบบนี้ละกันน่าสนใจดี แล้วมันเป็นแมปที่กูปักหมุด โอ้เล่นยังยากเลย เอ้า เดี๋ยว ลงมาจากไหน เพื่อนไม่ได้หยิบมึงเลยมึง drop ได้ไหม ใช่มัน drop ได้ บีคอนออกไป คน คนจะหาอะไรกิน อะไรห้องน้ำ What? มีตัวไหนวะ นี่ด้วยมีตัวไหนมีตัวไหน ฮะ กดคลิกดูดีโอ้ ของเล่นเด็ก ของเล่นเด็กเอ้ยของเล่นเด็กเหรอ drop ทิ้งเลยอ้าว drop ไม่ได้อ้าวชิบหาย แล้วว่าก็ต้อง reset ดีวะ ไม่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 อยาก reset อ่าไม่อยากเอามีด ไม่อยากเอามีด เกือบแล้วกู เกือบได้เป็นนอนลง ใครทำขนมหก ใครทำขนมหก ใครทำขนมหกขอให้ตาย ฮะ จุ๋ม ฮะ what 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 ดีนะเนี่ย มาหาไก่กัน วิ ใครที่ชื่อไก่ก็กระโดดเลยครับ อย่าเพิ่งตาย กูเกลียดเกมนี้ หูซิโรมัสตัวปลอมซิโรมัสตัวปลอม ซิโรมัสตัวปลอม ซิโรมัสตัวปลอม ว้าไปนะเจ้าไก่น้อย นะ ลอน <laughs> มึงไปยืนบนตู้เซฟทำไมเรา โดนหัวเต็มๆเลย เดี๋ยวว่าจะไปหาไก่ดีกว่าเออเออ ขอ เสียงใครเล่นโนเกียววะ หึ นู่น จ้า จ้าเอ๋ตัวเอง โอเค เจ้าไก่มานี่ เจ้าไก่ เจ้าไก่น้อย มานี่มานี่เลย เอาเฮ้ย เจ้า เจ้าไก่ ทำไมเจ้าไม่ให้ข้าจับล่ะ ถ้าเจ้าไม่ให้ข้าจับ ข้าก็จะตาย อ่ะ เดี๋ยวทำไมกูเอาเอาตายละ หัวหมุนด้วย ใครโดเนท หรือเปล่า วิ่งไปมา <laughs> กูเพิ่งสังเกต รถชนหน้า วิววะ เดี๋ยวนะ มึงเกาะรถเหรอ มึงเกาะรถพวกแขกไม่ใช่เออมันก็อ่านว่าแขกแล้วแหละ เก็ต อะไรอะน้ำมันไม่ใช่ เออน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกูได้ยิน เดี๋ยว แต่ทำไมมันเป็นเสียงไอ้ ไอ้กล้วยนั่นวะ กูบอกแล้วมันไม่ใช่น้ำมันมันเป็นน้ำมึงดูยังไงเป็นน้ำฟะ นี่น้ำอ่ะน้ำน้ำ อุ้ยเกือบแล้วกู ไปเล่นน้ำทะเล What หา What the ผมรู้ละ ที่จริงเราไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหน มันแค่เนี้ย ไม่จะมีใครมา report กูบ้าเว้ย โอ้รักอะ ว้า หืม แมป อะไรกันนี่ เอา นี่ เซียววิ ไม่ใช่เซียววิหรอก นี่ไง นี่ไงเซียววิเซียววิ แมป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  แบบไหนดี กูจำมึงได้ อีเกียขี้เกียจเล่นเว้ยเล่นยากเกินไปแบบกากไม่ใช่มัน มึงจะไปด่าเขาว่าแมปกากทำไมวะ แบบน่าสนใจดีนี่แต่กูไม่เล่น แบบตกปลา อืม มา กูหิวเลยเนี่ย ตึก อืม อะไรวะ สีม่วง ปิง เฮ้ย มันจะเล่นแมปเดียว ไม่ เฮ้ย ไอ้นี่นี่ว่ะ แมปที่โคตร ไม่กูจะเล่นแมป ภัยพิบัติ ระดับ มหา ระดับหมอลำ เย้ เล่นแมปภัยพิบัติระดับหมอลำ แปดสิบโอ้โหแอปเปิลแค่นี้มึงแปดสิบ Robux ดัน ดัน ดันดัน เก็บ เก็บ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  power up ไม่อะกูไม่มี Robux ไปกูเหลือเจ็ด Robux Skibidi อะไรอ่ะ ให้กูอ่านชื่อหน่อย Skibidi อะไร Skibidi E N แปลว่าอะไรวะอะ เห็นแล้ว Hello ไม่มีคนบอกว่า Evil Chicken so evil Chicken I Q เก้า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  เฮ้ย ทักทาย ทักทาย เฮ้ยเจ็ด มึงไม่มี มึงไม่มีเนี้ย ไม่มีเท่ากับอ่ะ ห้าเจ็ดดิ ห้าเจ็ดก็ฮิตอะละ อ่ะแค่นี้ละ ไม่อะ What the heck โป โป มีคนโปด้วยฮะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ถ้าผมรู้ชื่อมันผมจะ report แต่ไอหัวกระคุมันอยู่วะ มันออกเกมไปยังมันออกเซิร์ฟไปยัง ยังไม่ออก ฮะ เดี๋ยวนะ ไอ ไอหัวกระคุมันว่าอะไรวะ โอ้ มันบอกว่า อะไรวะกวานไม่ออก แล้วมันก็สอกว่าโซโซโซ โซอะไรวะโซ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 ไม่ใช่ โซ กวานไม่ออก กวานแค่โซ มึงให้เด็กเก้าขวบมาอ่านใช่ไหม อีกไม่กี่อู้น้ำท่วม จ่าจือฟาด น้ำท่วมเอ้ยมึงดูยังไงเป็นน้ำท่วมวะ ไฟไหม้ ไฟ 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 อะไรอย่างงี้ มึงอยู่ตรงนี้ก่อนปลอดภัย เต้นบีบอยเอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละเต้นบีบอย ไม่มีอะไรนี่ เอ้าทำไมขับไม่ได้วะ เอ้ยเพื่อนขับได้ไหม อ้าว รอด รอด อืม ใครวะ ใครวะบ๊อบ เอ๊ะอะ อะ what ใครทำกูวะโป โป โป ใครวะ โอ้ยถ้ากูรู้ชื่อมึงกูจะ report จำได้ว่ามันเป็นเบคอน แอด แอดมิน เขียนแอดมินก็ไม่ถูกอีก วะ นั่นไง น่ะ เอ้า ไม่เหรอ อันนั้นมันสิ่งของหรือเปล่า ว่าไงหุ่นกับ น่ะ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  น่า โอ้กูไม่เล่นละ ติ้งติ้ง ติ้งติ้ง ติ้งติ้งไง